เวลาไหนกันที่เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วทำไม เราจึงต้องรีบที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เราเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ คำที่ว่า เวลาที่ดีที่สุดที่เราจะปลูกต้นไม้ก็คือ ยี่สิบ ปีที่แล้ว แล้วเวลาที่ดีถัดจากนั้นล่ะ ก็คือเวลาในปัจจุบันนั่นเอง ชีวิตของคนเราก็เช่นกันครับ เราอนาคตอยากจะเป็นอะไร อีก สิบ ปี ยี่สิบ ปีข้างหน้า เราต้องรีบที่จะทำมันครับ ทำไมเราจึงต้องรีบล่ะครับ เมื่อเราเทียบกับต้นไม้แล้ว เขายังมีเวลาอีกเป็นร้อยเป็นพันปี ที่เขาจะสร้างประโยชน์ที่เขาจะให้ร่มเงากับผู้อื่น แต่ ชีวิตของคนเรานะครับ มันไม่ได้ยืนยาวขนาดนั้น ชีวิตของคนเรามันสั้นนักเมื่อเปรียบกับต้นไม้ เพราะฉะนั้น เราอยากจะเป็นอะไร จงลงมือทำตั้งแต่วันนี้ ยิ่งเราลงมือทำช้ามากเท่าไหร่นะครับ ครอบครัว คนที่เรารักก็จะลำบากนานขึ้นเท่านั้น คิด ให้ถูกทิศ และชีวิตของเราจะไปถูกทางเป็นกำลังใจให้ตรงกันครับ ผมอาร์ม พรพิพัฒน์